ถุชนนั้นกิเลสมันชักพาไป กิเลสตัวเดียวอันนี้แหละ พาเราตายพาเราเกิดตกนรกดิบๆตกนรกไม่ไหม้ ก็เพราะกิเลสตัวเดียวอันนี้ แล้วเราก็ตามใจมันมาตลอดตลอดมา จนมาถึงชาตินี้มาชาตินี้ก็ตามใจมัน ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แม่ก็ตามใจ กิเลสแฝงฤทธิ์ตั้งแต่อยู่ในท้อง ทำให้แม่อยากกินไอ้โน่นอยากกินไอ้นี่แม่ก็ไปหามากินไม่ได้กินไม่ได้ใจจะขาดตาย ไม่ใช่ว่าแม่อยากกินบางคน เป็นสาวพอตั้งท้องถือผ้าคาท้องสูบบุหรี่ปุยปุย เธอไม่เคยสูบแต่เธอสูบเพราะกิเลสของวิญญาณปฏิสนธินั้นมันพ่วงมาหลายชาติ แสดงออกทางแม่ บางคนพอมีท้อง ตั้งท้องมารท้องขึ้นมากินเหล้า ซึ่งเธอไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยอยากกินเป็นขวดขวดก็ไม่เมาสนุก นั่นสนองกิเลสกิเลสนี่ถูกหล่อเลี้ยงมาตั้งแต่ หลายภพหลายชาติ มาถึงชาตินี้ก็หล่อเลี้ยงมาตั้งแต่ในท้อง การร้องไห้จ้าของลูกนั่นคือเสียงร้องไห้ของกิเลส ที่พ่อแม่จะต้องเอาใจให้หยุดร้องไห้ เมื่อหยุดร้องไห้ก็ถูกใจกิเลสถูกใจแม่อีกด้วยถูกใจลูกอีกด้วย กิเลสมันก็เจริญเจริญ พอโตมาก็ตามใจมันมันอยากทำอะไรก็ทำ ทีนี้วันดีคืนดีพากันมาบวชพากันมาจำศีลอันนี้แหละเรียกว่าเป็นคนที่เริ่มมองเห็นภัยของกิเลสมองเห็นภัยในวัฏสงสาร ก็เลยมาปฏิวัติมันไม่เชื่อฟังมัน พระพุทธเจ้าว่าอัสสัทโทอกตัญญูจะสันทิเชโทจะโยนโรเป็นผู้ไม่มีศรัทธาเป็นผู้ อกตัญญู ไม่มีศรัทธาในกิเลส แต่ก่อนเราศรัทธามันมันบอกให้ทำอะไรก็ทำมันบอกให้พูดก็พูดวันนี้ปลดศรัทธาความเชื่อฟังในกิเลสปล่อยให้มันลอยไปกับสายลม ไม่เป็นผู้กตัญญูกตเวทีต่อกิเลส